ตัดต่อสายไฟมอเตอร์พัดลมอย่างไรให้แข็งแรงและปลอดภัย สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง เมื่อก่อนนี้นะฮะช่างส่วนใหญ่เวลาเขาจะตัดสายมอเตอร์พัดลมเพื่อความสะดวกในการทำงานไม่ว่าจะตัดมาเพื่อพันมอเตอร์ใหม่เพื่อเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนเพื่อซ่อมหัวสายเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่นะฮะเขาจะตัดตรงคอพัดลมแบบนี้นะฮะซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมก็จะตัดตรงคอแบบนี้เหมือนกันนะฮะแต่มาในระยะหลังๆเนี่ยผมคิดว่าการตัดตรงคอแบบนี้เวลาเราต่อเข้าไปด้วยการบัดกรีเนี่ยฮะมันจะทำให้ไม่แข็งแรงและก็ไม่ปลอดภัยด้วยนะฮะเพราะว่าตรงคอช่วงนี้นะฮะ เวลาพัดลมมันสายไปสายมาเนี่ยนะฮะมันก็จะดึงให้สายมอเตอร์เกิดความเสียหายหรือจุดบัดกรีมันหลุดได้นะฮะมันจึงไม่เกิดความแข็งแรงนะฮะเพราะฉะนั้นในระยะหลังๆเนี่ยนะฮะถ้าผมมีความจำเป็นจะต้องตัดสายมอเตอร์เพื่อความสะดวกในการทำงานเนี่ยนะฮะผมจะตัดให้ใกล้หัวสายมอเตอร์มากที่สุดหรือใกล้หัวมอเตอร์มากที่สุดเนี่ยนะฮะเพื่อเวลาที่เราจะต่อนะฮะเราก็เอาจุดต่อเนี่ยไปซ่อนไว้ในฝาครอบมอเตอร์แล้วก็ใช้ cable tie ยึดไว้กับโครงมอเตอร์เลยนะฮะเพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงและเกิดความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ทีนี้มาดูเวลาตอนที่เราจะต่อสายกลับเข้าไปเนี่ยนะฮะ สำหรับผมแล้วผมจะไม่ใช้หัวแรงบัดกรีนะฮะปัจจุบันนี้ผมจะใช้หมวกย้ำสายไฟตัวนี้นะฮะต่อสายเข้าไปแล้วใช้หมวกย้ำนะฮะเพราะว่าการทำงานมันก็รวดเร็วด้วยและก็ตัวหมวกย้ำเนี่ยมันก็มีฉนวนในตัวด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตัวนี้เราก็ต่อสายเรียบร้อยเอาหมวกครอบเข้าไป แล้วก็ใช้คีมย้ำนะฮะ ก็ กดย้ำไปแบบนี้นะฮะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะเพราะว่าตัวหมวกมันมีฉนวนอยู่ในตัวเราไม่ต้องไปพันเทปพันฉนวนอะไรอีกแล้วนะฮะ อีกสายหนึ่งเราก็ทำแบบเดิมนะฮะจับสายมาต่อพันกันนะฮะ แล้วก็เอาหมวก สวมเข้าไปนะฮะ แล้วก็ใช้คีมย้ำนะฮะตรงนี้มีสี่เส้นนะฮะตรงนี้มีสี่เส้นนะฮะ เอาละครับทุกเส้นก็ทำแบบนี้ เหมือนกันหมดเลยนะฮะเพราะว่าการใช้หมวกย้ำเนี่ยนะฮะมันจะทนกว่าการบัดกรีมากๆนะฮะเพราะมันไม่มีความร้อนอะไรเกิดขึ้นในช่วงสายไฟเลยนะฮะ การบัดกรีเนี่ยนะฮะพอตอนที่บัดกรีเนี่ยเราต้องใช้ความร้อนสูงมันก็จะทำให้สายไฟที่เราบัดกรีเนี่ยมันก็กรอบไปด้วยในตัวแต่เวลาเราใช้หมวกย้ำหรือต่อแบบนี้นะฮะมันจะไม่มีความร้อนอะไรเลยนะฮะ ตรงสายที่เราต่อเนี่ยมันก็จะทนกว่านะฮะมันจะทนกว่าการบัดกรีเยอะเลยนะฮะ เราก็ย้ำเข้าไปตรงนี้มันมีสี่เส้นนะฮะช่วงนี้ที่ไปยังสวิตช์เนี่ยนะฮะเอาละครับเรียบร้อยแล้วสี่เส้น ทีนี้จะเก็บอย่างไรนะฮะ ทำไมผมถึงบอกให้ตัดให้มันใกล้หัวสายหรือใกล้หัวมอเตอร์มากที่สุดเนี่ยนะฮะ เพราะว่าเวลาเราต่อเรียบร้อยแล้วเราก็เอา cable tie มามัดนะฮะมามัดไอ้ตรงช่วงจุดต่อเนี่ยไว้กับโครงมอเตอร์นั่นเองนะฮะ ตรงนี้เราก็มัดรวมสาย capacitor ไปด้วยนะฮะ พัดลมตัวนี้ผมตัดสายมาเพื่อพันมอเตอร์ใหม่นะฮะหลังจากพันมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาต่อเข้าไปผมก็จะทำแบบนี้นะฮะ ดังนั้นถ้าผมจำเป็นที่จะต้องตัดสายเนี่ยนะฮะ ผมก็จะตัดในช่วงตรงมอเตอร์เลยหรือไม่นะฮะหรือไม่ถ้าใครไม่อยากตัดในช่วงใกล้ๆจุดหัวสาย ก็ไปตัดในช่วงสวิตช์ก็ได้แล้วดึงสายยาวๆมาเลยนะฮะ เวลาเราไปต่อเข้าสวิตช์มันก็จะซ่อนอยู่ที่ฐานนั่นเองนะฮะได้สองแบบนะ ไอ้นี้ผมตัดตรงช่วงหัวสายใกล้มอเตอร์พอเสร็จแล้วเราก็เอาฝาครอบมอเตอร์มาครอบปิดไว้มันก็ดูเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับแค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับโอเคนะครับใช้ได้แล้วขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ